ครับ วันนี้เป็นวันแข่งกีฬาระหว่างชุดปฏิบัติการ นะครับ ประจำสัปดาห์ เป็นบอลลีกในภายในหน่วยของเราครับ เดี๋ยวมาดูช็อตไฮไลท์ ของวันนี้นะครับเรื่อยๆนี่ผมอยู่ฝั่งนี้นะครับเสื้อเขียวนี้ ตอนนี้เขากำลัง รอนักบอลอยู่ครับ นำไปแล้วนะครับชปสามนำชปสองไปหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วนะครับในเวลาครึ่งแรก ดูนะครับ เป็นฟุตบอลหกคนครับผมไม่ต้อง เออเออบีเบเขายิงนะ โอเคครับ ตอนนี้เป็นการลุกของคุณแวนนะครับชบสามทำเกมอยู่นะครับตอนนี้โอ้ยโดนสกัดแย่งไม่ได้จากชบสองลีครับ ลี ได้ครับชบสาม ยิงได้ยิงครับยิงได้ยิงครับ เยี่ยม เฮ้คอร์เนอร์ โอ้โหได้ประตูไปแล้วนะครับยิงสวยมากยิงอย่างไงอีริกเซนแมนยูนะครับบอลท็อปครับประตูที่สองของชบสามครับผม มาดูกันต่อนะครับ นี่คือเวลาครึ่งแรก คู่นี้ระหว่างแชมป์นะครับแชมป์ครั้งที่หนึ่งกับครั้ง ครั้งที่สองมาเจอกันนะครับผม คู่นี้ดูเดือดมากครับเป็นคู่บิ๊กแมตช์ของลีกในครั้งนี้นะครับของกองร้อย โอ้โห เซฟได้อย่างสวยงามครับจาก ปีเตอร์เช็คปีเตอร์เช็คจ่ายให้กับปีเตอร์ชกปีเตอร์ชกเลี้ยงเข้าไปแล้วนะครับ
สุดท้ายนี้ ขอขอบคุณสปอนเซอร์ จากผู้ใหญ่ใจดี แบรอซี มูเวนร้อยบกบรนะครับ ขอบคุณมากครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ช่อง Abee Bena ด้วยนะครับ บ๊ายบาย